เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
อ่ะโอเคทุกคนเรามาต่อกันที่ข้อสี่กันเลยนะจ๊ะก็เหมือนกับที่พี่บอกไปในข้อ ที่ผ่านๆมาเนาะว่าบทนี้เราก็ยังอยู่กันอยู่กับเรื่องของการทดลองซะเยอะนะข้อสี่กับข้อห้าเนาะอีกสองข้อก็ยังคงเป็นการทดลองที่จริงข้อเจ็ดก็เป็นการทดลองเหมือนกันเนาะก็จะเห็นได้ว่าแบบฝึกหัดเรามีเกี่ยวกับการทดลองเยอะก็พยายามเก็บเกี่ยวไว้นะครับโอเคเนาะอ่ะเรามาอ่านโจทย์พร้อมกันนะครับข้อสี่นะครับเขาให้อธิบายว่าเหตุใดเนาะจึงใช้ชุดการทดลองที่หนึ่งและสองในรูปนี้นะครับเดี๋ยวพี่มีรูปให้ดูเนาะ ซึ่งการทดลองเนี้ยใช้ตรวจสอบสมมติฐานว่าการคายน้ำเนี่ยอ่าการคายน้ำนะครับทำให้เกิดการลำเลียงในต้นพืชเนาะอ่าการคายน้ำเป็นตัวที่ทำให้เกิดการลำเลียงในต้นพืชนะครับซึ่งการทดลองมันจะเป็นแบบนี้เนาะ อ่ะมันก็จะมีการทดลองสองชุดนะครับก็คือเป็นชุดแรกก็จะเป็นหลอดแก้วที่มีน้ำดึงขึ้นมาแล้วก็จุกยางที่จะเอาจุกยางมาปิดไว้นะครับแล้วก็จะมีชั้นน้ำของปรอทเนาะส่วนชุดที่สองเนี่ยก็จะเปลี่ยนจากจุกยางเป็นต้นไม้เป็นแบบนี้เนาะทุกคนน่าจะเห็นจากรูปแล้วนะครับและเมื่อเวลาผ่านไปสิ่งที่เราพบนะครับน้องๆก็น่าจะเห็นได้ง่ายๆเนาะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงในหลอดนะครับก็คือน้ำเนี่ยจะถูกดึงสูงขึ้นไปเห็นปะ ทุกคนเห็นไหมในในรูปมันสีมันต้องแตกต่างกันนะอ่ะน้ำนะครับถ้าเห็นเราเห็นลูกศรชี้ขึ้นเนาะหมายถึงน้ำมันจะถูกดูดออกไปแล้วเราก็จะเห็นว่ามันมีการ อ่ะคายออกไปของไอน้ำนะครับแล้วก็มีปรอทเข้ามาแทนที่ใช่ไหมระดับปริมาณน้ำที่อยู่ในอ่างเนี่ยก็จะลดลงเนาะระดับปรอทก็จะลดลงนะครับเพราะว่ามันจะขึ้นมาแทนที่ตรงนี้นะครับจริงๆข้อนี้ไม่มีอะไรมากเลยเป็นแค่การวัด concept นะครับว่าเรายังจำ concept กับการคายน้ำเกี่ยวเกี่ยวกับแรงที่เรียกว่า transpiration pull ได้หรือเปล่าเนาะอ่ะจริงๆก็เดี๋ยวพี่จะเขียนตอบในหน้านี้ละกันเนาะเพราะว่าพื้นที่พี่เยอะดีเนาะ อ่ะ เราก็จะตอบว่า อืมจริงๆเขาให้อธิบายเนาะว่าเหตุใดเราถึงจะใช้สมการชุดนี้เอ้ยขอโทษ <laughs> พี่พูดถึงสมการทำไมวะเนี่ยอ่ะทำไมถึงใช้การทดลองชุดที่หนึ่งแล้วก็ชุดที่สองนะครับมาใช้ในการตรวจสอบสมมติฐานนะครับก็ ให้เขียนตอบไปได้เลยนะครับว่ามันก็เหมือนเป็นการอธิบายเนาะอ่ะว่าตอบไปเลยว่าในชุดการทดลองที่หนึ่งนะครับ ชุดการทดลองที่หนึ่ง จะเห็นได้ว่านะครับ อ่ะ ไม่มีการเปลี่ยนแปลง ของอ่าของไม่มีการเปลี่ยนแปลงของระดับ น้ำและปรอทนะครับ อ่า ระดับน้ำและปรอทนะครับ แต่ ในชุดการทดลองที่สองเนาะชุดการทดลองที่สอง จะเห็นว่า อ่า ปริมาณ น้ำในอ่าในหลอดแก้วนะครับ อ่าหลอดแก้วลดลงเนาะลดลงแต่ว่าการลดลงเนี้ยมันไม่ได้เป็นการลดลงแบบลงต่ำขึ้นมาเนาะมันหมายถึงว่ามันหายไปมากขึ้นและ ปรอทอ่าปรอทนะครับถูกดูด ขึ้นมา แทนที่ โอเคปะอันนี้คือผลการทดลองที่ได้เนาะอันนี้คือผลนะครับพี่วงเล็บไว้ให้เนาะ อ่าทำไมสีน้ำเงินแต่ว่าอันนี้มันเป็นสีดำอ่ะอ่าไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนนะครับอ่ะอันนี้เป็นผลการทดลองนะครับสีม่วงเนี่ยที่พี่เขียนเป็นผลการทดลองเนาะทุก แล้วก็เราก็แค่เขียนเสริมขึ้นไปนะครับว่าดังนั้น จะแสดง ให้เห็นว่านะครับว่าอ่ะ การ คายน้ำนะครับอ่ะการคายน้ำของพืชเนาะของพืชอ่ะเป็น ปัจจัยนะครับเป็นปัจจัย ที่ทำ เป็นปัจจัยที่ทำให้เกิด แรงอ่ะแรงดึงนะครับแรง ดึงนะครับอ่ะหรือว่าเราอาจจะวงเล็บไว้ว่ามันคือ transpiration pull ไอ้ pull เนาะ อ่ะ pull เกิดทำให้เกิดแรงดึง แรงดึง อ่ะแรงดึงน้ำนะครับขึ้นมา ตาม ท่อลำเลียงนะครับ อ่ะ ซึ่ง ถูกอ่ะซึ่งถูกแทนอ่ะซึ่งใช้ซึ่งถูก ซึ่งแบบหนึ่งคำไม่สวยซึ่งใช้นะครับ ซึ่งใช้หลอดแก้วเป็นตัวแทนเนาะ หลอดแก้วของเราเนี่ยก็จะเป็นตัวแทนของระบบไซเลมในต้นพืชนะครับเป็นตัวแทน น้องๆพอมองภาพออกไหมว่าเขาแค่ให้เราอธิบายว่าทำไมการทดลองที่หนึ่งกับที่สองเนี่ยจึงสามารถใช้ในการตรวจสอบสมมติฐานได้นะครับเราแค่เขียนว่าผลที่เกิดขึ้นในการทดลองทั้งสองชุดเนี่ยเป็นอย่างไรแล้วผลที่เกิดขึ้นเนี่ยมันแสดงให้เห็นว่าอะไรนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าน้องๆไปดูในตัวอย่างไอ้ในการทดลองน้องๆก็จะพบว่ามันไม่มีอะไรมากอยู่แล้วนะครับถ้าเกิดเกิดเป็นการทดลองชุดที่หนึ่งก็คือชุดที่มีจุกยางอ่าจุกยางเนี่ย อุดไว้ใช่ปะอันนี้เป็นชุดการทดลองที่หนึ่งเนี่ยมันเป็นชุดที่ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยเพราะน้ำไม่มันไม่ถูกการระเหยมันไม่ถูกการคายน้ำอะไรออกมาใช่ไหมแต่ว่าชุดการทดลองที่สองเนี่ยเราเห็นอยู่แล้วนะครับว่าพืชเนี่ยมันมีการคายน้ำคือมันมีการคายไอน้ำออกมาและประหลอดเนี่ยถูกดึงเข้าไปแทนที่น้ำที่ลดหายไปเนาะดังนั้นชุดการทดลองที่สองเนี่ยเราก็สามารถอ่ะ สามารถที่จะใช้ตรวจสอบได้แล้วนะครับว่าไอน้ำไอการคายน้ำเนี่ยเป็นตัวช่วยในการดึงน้ำอย่างหนึ่งเนาะซึ่งจริงๆอ่ะพี่มองว่าทั้งไอชุดการทดลองเนี้ยยังไม่สมบูรณ์นะครับ อ่ะการทดลองเนี้ยสำหรับพี่นะครับมันยังไม่สมบูรณ์เนาะ เพราะว่าการที่ อ่ะประหลอดมันถูกดึงขึ้นไปเนี่ยมันอาจจะเกิดจากปัจจัยอื่นก็ได้ใช่ไหมอย่างเช่นลำต้นเนี่ยบริเวณนี้อาจจะดูดขึ้นไปก็ได้มันอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับการคายน้ำก็ได้เนาะถ้าเกิดจะให้สมบูรณ์เนี่ยควรจะมีอันที่สาม โอเคปะควรจะมีอันที่สามแล้วอันที่สามเนี่ยเป็นต้นพืชที่เราอาจจะตัดใบออกทั้งหมดแล้วเคลือบวาสลีนไว้โอเคปะเหมือนกับการทดลองในข้อในข้อที่แล้วเนาะในข้อที่แล้วปะ อ่ะใช่เหมือนการทดลองในข้อที่สามนะครับอ่ะเหมือนข้อสามเนาะซึ่งถ้าเกิดว่าเรามีต้นพืชแบบนี้แล้วนั้นน่ะเราก็จะพบว่าการทดลองที่การทดลองที่สามเนี่ยหลอดที่สามเนี่ยมันจะให้ผลคล้ายๆกับหลอดที่หนึ่ง อ่ะ เราก็จะถ้าเราทำการทดลอง อ่ะเพิ่มมาอีกอันหนึ่งตรงนี้เนี่ยมันจะทำให้การทดลองเนี่ยสมบูรณ์มากขึ้นก็สามารถที่จะบอกได้แน่ๆว่าการคายน้ำเนี่ยทำให้สามารถที่จะเป็นแรงดึงน้ำขึ้นมาตามท่อลำเลียงได้นะครับเนาะ อันนี้พี่ขอเสริมนิดนึงเนาะพี่ว่าโจทย์มันยังไม่เคลียร์นิดนึงนะครับเพราะว่าทำการทดลองแค่สองอันมันยังไม่ได้บอกอะไรขนาดนั้นเนาะเราควรเอามีต้นพืชด้วยแล้วเราก็ให้ต้นพืชเนี่ยคายน้ำไม่ได้เราถึงจะสามารถที่จะเปรียบเทียบกันได้ว่าการคายน้ำเนี่ยเป็นตัวที่ดึงน้ำขึ้นมานั่นเองเนาะน้องๆน่าจะพอๆเข้าใจกันใช่ปะอ่ะก็มีควรจะเพิ่มการทดลองที่สามเข้ามาเนาะจึงจะสมบูรณ์มากขึ้นแต่ว่าที่จริงการทดลองที่หนึ่งกับการทดลองที่สองเราก็พอเห็นภาพแล้วแหละว่ามันทำให้เกิดอะไรขึ้นเนาะก็ตามที่พี่เขียนไปนั่นแหละนะครับ เนาะ โอเค โอเคนะครับถ้าโอเคแล้วพี่จะขอผ่านเนาะก็อย่าลืมว่าในบทนี้นะครับเราจะอยู่กับการทดลองซะเยอะเนาะน้องๆจะได้เข้าใจ concept อ่าของการเรียนในบทนี้นะครับว่าส่วนใหญ่เขา ข้อสอบที่ออกนะมันก็จะเป็นข้อสอบเกี่ยวกับการทดลองนี้แหละเนาะหรือว่าอาจจะออกเนื้อหาความจำนิดนึงแต่ว่าการทดลองก็เป็นส่วนสำคัญเหมือนกันที่ทำให้เราได้คะแนนในบทนี้นะครับโอเคเนาะ อ่ะถ้าโอเคแล้วพี่ขอผ่านนะครับผ่าน
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
หนังสือดีแต่ยังอ่านไม่เข้าใจ มีคลิปความรู้อธิบายไว้ให้ด้วยนะ โห ดีจัง